สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไปหา เข้าป่าหาเห็ดกันนะครับ ไปกับพ่อกับแม่นะครับ พ่อกับแม่พาไปนะครับ แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้วครับ ดูครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ อันนี้แม่นะครับ เหนื่อยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าป่ากันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างครับ อย่าลืมนะครับคลิปนี้นะครับ รับชมกันยาวๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ พ่อหรือแม่ พาไปหาอะไรหรือทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ ในป่า พ่อเดินนำไปก่อนแล้วนะครับ เหนื่อยครับไม่ได้เข้าป่านานแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยว ยังไม่ถึง ป่าเห็ดนะครับอันนี้แค่ ป่าเริ่มต้นนะครับแค่เดินเริ่มต้น เดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยว จะถ่ายให้ชม นะครับ โอเคครับเหนื่อยมากเลย นะครับ ข้างทางก็จะมีหน่อไม้นะครับ มีหน่อไม้ไร่นะครับ ไร่แกงนะครับถ้าหา
โอ้ขึ้นมาไม่ได้จ้ะ
แม่บอกว่า เดี๋ยวขามาก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาหน่อไม้ด้วยบางทีนะครับ ยุงก็เยอะมากเลยนะครับ อุปกรณ์ต้องพร้อมนะครับถุงมือนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับรองถงรองเท้านะครับ ต้องพร้อมนะครับ ไม่พร้อมอย่าเข้าป่านะครับอันตรายมีทุกที่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ ด่านเห็ดเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาป่าใหญ่แล้วนะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ นั่งพักไปสองรอบแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เจอเห็ดสักดอกนะครับ ดู ดูสภาพคนนี้นะครับ เหนื่อยร้อนนะครับ ยุงก็เยอะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอ หรือไม่เจอนะครับเห็ดวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นป่าใหญ่นะครับ ป่าดงดิบนะครับ พ่อเดินไปก่อนแล้วนะครับ กับสมุนอีกสี่ตัวนะครับ นะครับ นี่ครับ ให้พ่อเป็นคนนำทางนะครับ หรอเหนื่อยครับไม่ร้อนครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ถึงป่าเห็ดก่อนนะครับ เดินมา สักพักใหญ่ๆก็เจอนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ว่าไม่สวยนะครับ อันแรกที่ เราเจอนะครับเห็ดระโงก เหี่ยวแล้วนะครับเพราะว่ามันแรงนะครับเดี๋ยวแม่จะเก็บให้ดูนะ นี่
คนมาโตกะ
มันแรงนะครับก็เลยไม่สวยนะครับ นี่ ยังได้ครับ ไป เดินต่อไปครับต่อไปเรื่อยๆครับ ทั้งวันนะครับวันนี้ คนที่เจอก็เป็นพ่อนะครับพ่อไปก่อนแล้วนะครับ พ่อเจอก็มาบอกให้ แม่เก็บนะครับ ไม่ต้องไป แล้วแม่จะเดินไปดู แถวนู้นนะครับ แต่พ่อล่วงหน้าไปแล้วนะครับมองไม่เห็นแล้วครับ แม่ไปนู่นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเดี๋ยวแม่ก็ขึ้นมาครับ โอเคครับไปครับติดตามกันยาวๆนะครับ รับชมกันด้วยนะครับ ไปเลยป้าย นี่นะครับเจอแล้วนะครับ เดินมา ครึ่งวันนะครับ นี่ครับเห็ดระโงกนะครับ ไม่เอาเลย มันแรงนะครับมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ต้องรอให้ฝนลงอีกสัก ชุดนะครับ นี่ครับ สภาพมัน เหี่ยวนะครับเพราะมันไม่โดนฝนนะครับ ดินมันแห้งนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนนะครับ ลำบาก เออ โอเคครับ แม่เจออีกแล้วนะครับ แต่ว่า ดอกเหี่ยวนะครับ นี่ครับ เออ พ่อบอกว่าเจอเยอะนะครับมันไม่ค่อย ดีนะครับ เหนื่อย
มือนั่นใช่ไหมมือเรา
เออ
ก็บ่มา
ถ้ามาก่อนหน้านี้จะได้ดอกดีครับอันนี้ ฝนยังไม่ลงครับ
เหี่ยว
มันก็เลยเหี่ยวครับ ไป
ถ้าฝนตกไปละลายก็
พอได้กินนะครับ นี่ครับเต็มเลยครับ ครับ นู่นก็มีครับ เหี่ยวหมดเลยอันนู้นก็ใหม่ๆครับ
พวกมันได้ไง
จะเก็บให้ดูนะครับ นี่ครับ จูมนะครับ
หลาย
เห็นแล้วก็กินได้ ดูที่ นี่ครับ นะครับ กินได้นะครับ เยอะอยู่ครับ อันนี้ก็น่าจะมีครับ ต้องหาดีๆนะครับ ตาไม่ดีไม่ได้กินนะครับ เสียดายนะครับถ้าฝน ตกนะครับ เห็ดจะออกดีนะครับจะออกเยอะครับ นี่มันออกแล้วมันก็ เหี่ยวหมดนะครับดอก ดีๆก็เหี่ยวนะครับ จะกินก็กินได้อยู่นะครับ แต่ว่า เลือกเอานะครับเลือกเอาแต่ให้มันดีๆนะครับ ไปขายขายไม่ได้ครับสภาพนี้ เดินทางไกลมากนะครับวันนี้ มีแต่ป่านะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับใน กล้องนะครับ เห็นไหมครับมีแต่ป่าใหญ่นะครับป่าดงดิบนะครับ มีแต่ภูเขานะครับ หอมหอมเห็ดนะครับ เก็บเห็ดปีแรกนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ โอเคครับ
Hai phần thứที่เรา
ดูสภาพนะครับ เหนื่อย ไปครับ ไปต่อกัน มันไม่มีทางนะครับ อันไหนที่ เราไปได้เราก็ไป เออ นี่ครับพ่อบอก
ถ้าไปที่หินเทศหนึ่ง
เออ ตรงนั้นอีกนะครับเดี๋ยวให้แม่เอา โอ๊ยน้ำ เข้าไปเอา นี่ยัง ดำดำ
ก็กกระบุก เอา
ร้อนมากเลยนะครับ เจออีกนะครับ ไหนมีน้ำก็กินวะนี่ยัง
ผมมา
ว้าว
เอออีก
โอ้
มันก็ได้ อันนี้ก็แซ่บนะ
อืม
ใช่ไหม
ว่านั่งที่ให้
งานโกนว่ามันเป็น
ตอนนี้
ตอนนี้ก็พักกินข้าวกันนะครับ
พวกนะ
หลามเห็ดนะครับ
ค่อยๆ
มาแล้ว
โอ้
โอ้ย เยอะมากครับ ล้นนะครับ
บ่งบ่มาจังนะ
เป็นยัง
อืม
ข้าวก่อนนะครับ ก่อนกินข้าวอยู่ป่าอย่าลืมเอาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ
บะดำเหมือนไปเลย
ตอนนี้ก็กินข้าวกันอิ่มแล้วนะครับ ก็ เก็บของเดินทางต่อนะครับ ครึ่งวันนะครับ ได้ ไม่เยอะนะครับ อากาศมันร้อนฝนมันไม่ตก ถ้าฝนตก ชุดนี้ จะออกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ
กระเป๋ามันหลังใจวงมันที่ เป็นเขาไปเลย หกสอง หกน้ำหกเดียว
ตั้งแต่พักกินข้าวขึ้นมานะครับ ก็ ยังไม่เจอเลยนะครับ สักดอกเลย ฝนตกแล้วนะครับ ดูต้นไม้ครับ แต่ละต้น ใหญ่มากๆเลยนะครับ สามคนโอบสี่คนโอบ เป็นห้าคนโอบก็มีนะครับ ไม้ยางนะครับ ไม้กระบาก ไม้ หลายอย่างครับ เป็นป่าใหญ่นะครับ ตรงเห็นขาวๆตรงนู้นไหมครับ ตรงนั้นคือฝนตกนะครับ ปกติจะเป็นภูเขาใหญ่ๆเต็มหมดเลยนะครับ มองไม่เห็นภูเขานะครับ ขาวหมดเลยนะครับ ฝนตก ฝนตกแรงมากครับ แต่ยังมาไม่ถึง ให้ชมบรรยากาศนะครับ ไม่ร้อนนะครับลมเยอะมาก นี่ก็จะเป็นภูเขาใหญ่แล้วนะครับ บรรยากาศดีครับแต่เหนื่อยมาก แล้วก็กำลังเดินทางกลับนะครับ เพราะฝน ใกล้จะตกมาถึงแล้วนะครับ เหนื่อยครับ พักเดินพักพัก เดินมาสักพักก็พัก มันไม่ได้ทางมันไม่ได้เรียบนะครับ เป็นทางเขาเป็นป่านะครับ โอเคครับผม ขากลับบ้านนะครับ เจอนะครับ ไข่นะครับ นู่นนะครับ มืดหน่อยนะครับฝนมันจะตกครับ ปิดเครื่องไปพักหนึ่งนะครับ ฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ นี่ก็ยังฟ้ายังร้องอยู่นะครับแต่ก็เห็นเห็ดเยอะนะครับก็เลยมาถ่ายให้ชมนะครับ นี่ นี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะบานนะครับ นี่นะครับ เห็ดระโงกนะครับ
สวัสดีค่ะ
แถวนี้ ออกนะครับ เห็นไหมครับมืดนะครับ เราจะหากันต่อนะครับ ขากลับบ้าน
ลุมนะป่านะลุมนะ
อืม โอ้ นี่ดอกนะครับ สองดอก
ประมาณหกเจ็ด
เออ นี่ พอปะ
แต่ขึ้นไปยังหัวห่างอยู่แล้วโอ้
ขึ้นไปเบิ่งให้เห็ดเบิ่งเงา เฮ้ยเนาะ
ขอว่าคอมันอยู่ใดก็เบิ่งต้นประคอเลยวะ
ได้ยินเสียงฟ้าไหมครับ ฟ้าร้องนะครับ มาอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ ก็เลยจะต้องปิดเครื่องนะครับ กลัวฟ้าผ่านะครับ นี่ก็เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้รับชมนะครับ เพราะอยู่ในช่วงการเดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสวนแล้วนะครับ จะถึงบ้านแล้วครับ บ้านอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ ไกลๆนู้นนะครับ นี่เป็นสวนนะครับ เหนื่อยมากครับ นี่ครับ ได้แค่นี้นะครับ มาสามคนไม่คุ้มนะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อย เต็มสิบให้สิบนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ